สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าวาพาม่วนนะคะ วันนี้ป้าวามาปอกมะม่วง ปอกมะม่วง เพื่อที่จะเตรียมไว้กวนพรุ่งนี้ ปอกเสร็จเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ ดูลูกมะม่วงป้าวานะ มีแต่ลูกสวยๆค่ะ ไม่รู้จะเอาไปทางไหน ทุกที่มีแต่มะม่วงป้าวาก็เลยจะมาทำเป็นแปรรูป เป็นมะม่วงกวนค่ะเพื่อนๆ ดูลูกนี้สิยิ่งสวยนี่นะ ต้นที่สวนของป้าวาเองค่ะ เนี่ย ต้นที่สวนของป้าวาเองนี่วันนี้ป้าวาเตรียมปอก โอ้ยปีนี้มะม่วงเยอะค่ะ ใครๆก็มีมะม่วง ดีนะมันไม่ติดติดทุกต้น ตอนเป็นดอกนะโอ้โห ดอกเยอะมาก ตอนเป็นดอกเนาะ เนาะลุงเนาะ ตอนเป็นดอกดอกเยอะมาก ดีนะมันไม่ติดหมด โอ้ยถ้าติดหมดนั้น ไม่รู้จะเอาไปทางไหน จะทิ้งก็เสียดาย ห่อก็ไม่ไหวอะเพื่อนๆมันต้องห่อ มันต้องห่อถ้าไม่ห่อนะแมงวันทองเจาะหมด ลูกที่ทำอยู่เนี่ยห่อมั่งไม่ห่อมั่ง ลูกไหนเสียเราก็ทิ้งไป ลูกไหนเสียก็ทิ้งไปที่แรกคุยกับลุงว่าจะไม่ทำนะมะม่วงกวนเนี่ย เพราะว่ามันก็เหนื่อยอยู่นะกวนมะม่วงอะ่ะ แต่ถ้าเรามีเทคนิคที่แบบไม่ให้มันเหนื่อยมันก็มี แต่เดี๋ยวนี้นะถ่านเตาเดียวถ่านเตาเดียวพอ เพราะว่าเราปั่นแล้วใช่ไหมเมื่อก่อนเราไม่ได้ปั่นไง พอไม่ได้ปั่นก็ต้องเคี่ยวให้มันแตกออกจากกันน่ะ เดี๋ยวนี้เรารู้แล้ว พอเราปั่นเสร็จ พอเรากวนน้ำมันแห้ง น้ำมันแห้ง เราก็ตากได้แล้วเนี่ยอย่างวันนี้เราปอกเสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ พรุ่งนี้เราก็ปั่น ปั่นเสร็จเราก็มากวน ปั่นเสร็จเราก็มากวน ถ้าเราตากทันเราก็ตาก แต่ถ้าตากบ่ายอ่ะไม่ดีหรอก ถ้าตากเช้าอ่ะดี แห้งเลย ตากสองแดดพอเก็บ ต้องดูอากาศด้วยนะกวนมะม่วงนะเพื่อนๆ ต้องดูอากาศด้วย ถ้าฝนตกนี่แย่เลยนะ เก็บเข้าตู้เย็นอย่างเดียวนะฝนตก ต้องดูพยากรณ์อากาศด้วยกวนมะม่วงใช่ไหม <laughs> ตายนี่ไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ยได้หม้อเบ้อเร่ออีกละมั้งเนี่ย ดูสิเนี่ยทยอยสุกกันนะเพื่อนๆ ทยอยสุกกันเลยค่ะ เห็นใน TikTok อ่ะเขาตากมะม่วง กระหล่อนกันใช่ไหมพ่อ เขาเรียกมะม่วงกระหล่อนไหม ราคาดีนะมะม่วงนั้นอะ แต่เขาตากแห้ง โอ้ยไม่ไหวหรอกอันนี้เราทำไว้กินอย่างเดียว ทำไว้กินค่ะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เพื่อนๆดูเนื้อมันนะเดี๋ยว ป้าวาจะให้ดูเนื้อมัน เนื้อมันสวยอะ เหลืองอร่ำฉ่ำเลยเนี่ย เห็นไหม สวยเนาะ อู้เนื้อมันอะ โอ้ย ช่วงนี้กินแต่มะม่วงกับข้าว จะเป็นเบาหวาน ตาย ต้องแช่เย็นๆนะคะเพื่อนๆแช่เย็นๆแล้วก็กินกับข้าว เมื่อก่อนนะทำข้าวเหนียวมะม่วงบ่อยแต่ช่วงนี้ ไม่ค่อยทำแล้วเพราะว่า ส่วนถ้าทำก็จะทำให้ลูกกิน ถ้าทำข้าวเหนียวมะม่วงนะข้าวเหนียวนะมีทั้งกะทิแล้วก็น้ำตาล มะม่วงก็หวานอยู่แล้วโอ้โห ขนลุกเลย มันอร่อยก็จริงแต่มันเป็นอันตรายกับสุขภาพ จะพลอยเป็นนู่นเป็นนี่กัน โหมันสุกไวจังวะ เนี่ยสุกหมดเลยเนี่ยพ่อไม่ต้องบ่มเลยนะ ไม่ได้บ่มเลยนะคะเนี่ย ถ้าบ่มนะโอ้ยเอาไม่ทันแน่ๆเลยเนาะ อันนี้ปล่อยให้เขาสุก ตามสบาย ขนาดนี้เนื้อยังเละหมดเลยเนี่ย ใครไม่มีกินมั่งคะใครอยากกินมั่งมะม่วงกวน ทักป้าวามาได้เด้อ โอ้ย ดูลูกนี้เนื้อก็สวย เนื้อสวยน่ะ จะให้ทิ้งได้ไงวะเนี่ย ทิ้งไม่ลง ทิ้งก็เยอะนะคะป้าวาทิ้งก็เยอะ ปล่อยมันร่วงทิ้งก็เยอะ เนาะ คัดเอาแต่ลูกดีๆมา อยู่บนต้นก็ยังมีอีกเลยเนี่ยบนต้นเนี่ย ไม่เอาลงมาทยอยให้มันสุกคาต้นไป ไม่อยากให้มันสุกเลยเนาะ ให้มันได้กินไปนานๆพฤษภามิถุนาเห็นไหม เดี๋ยวคลิปนี้ป้าวาพอแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ FC ของป้าวาทั้งเก่าและใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆที่มาดูคลิปป้าวา ที่มาให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ